แซ่บ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิพามากินแกงหน่อไม้อีกคือเก่าค่ะ เป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะค่ะ มากินกับพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้สดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สิเป็นป่นปลาทูค่ะ เป็นป่นแห้งๆ เนาะค่ะ ป่นใส่พริกจี้นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นห่อส้ม ส้มเนื้อค่ะ ห่อบักใหญ่ บ่ทันได้ซิมอยู่ค่ะ ว่าจะแซ่บบ่ ลองเบิ่ง เฮ็ดเองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ จักสิแซ่บบ่แซ่บ ก็เฮ็ดตามใจเจ้าของเนาะค่ะ เฮ็ดใส่ปากเจ้าของนี่แหละ มาซิมนำกันเลยเนาะค่ะ ว่าจะแซ่บบ่ เฮ็ดไว้หลายมื้อแล้วค่ะ เอาไว้ในตู้เย็นค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บแฮง นี่ โอ้ พี่น้อง เป็นตาแซ่บคักพี่น้องค่ะ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันบัด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดเองเด้อพี่น้องนี่เด้อ เฮ็ดมาแบบถูกใจเจ้าของเลยเนาะค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกน้ำย้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้ำพริกน้ำย้อยเป็นน้ำพริกโรยข้าวของคุณวชิรวิทย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นชื่อเพจ เป็นชื่ออันเฟซเพิ่นเนาะค่ะ วชิรวิทย์ ยันคุงบ่คะนี่ <laughs> อ่านก็บ่ถืกค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บเด้อค่ะ อันข้าวสวยฮ้อนๆ นะคะพี่น้อง เอามาโรยเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิเอามากินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้มาหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะ มันมาลุยกันเลยค่ะ เบิ่งทีละส้มเนื้อ ชิมมันก่อน แซ่บค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดเองเนาะค่ะ ถืกปากเจ้าของจั่งใดก็ต้องแซ่บ ถืกใจเจ้าของ แซ่บมาก แซ่บลูกโดดเพาะ ผักบ้านๆ ค่ะ ผักเก็บเอง ผักบ่ได้ซื้อ ผักเก็บนำฮั้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผักชูรส ผักบุ้ง ผักกระถิน บักเขือค่ะพี่น้อง มาเด้อบัด แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ แซ่บค่ะแบบนี้ อันบักใหญ่ เฮ็ดเองเนาะค่ะ เอาใหญ่ส่ำใดก็ได้ เป็นแกงหน่อไม้สดค่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บแฮง เกี่ยวกับหน่อไม้อาจจะเห็นกินดูแน่เนาะค่ะ เพราะว่ามักกินแกงหน่อไม้สดค่ะพี่น้องค่ะ ขั่วพริก ขั่วกระเทียม ขั่วหอม ตำใส่ หวาน น้ำพริกน้ำย้อย น้ำพริกโรยข้าวเนาะค่ะ โรยข้าวสวยค่ะพี่น้องค่ะ โรยข้าวเจ้า แต่ว่านี่กินกับข้าวเหนียวก็ได้ หอม แซ่บ คล้ายๆกับน้ำพริกกากหมูค่ะพี่น้อง แต่ว่าจะบ่คือกันปานใด แต่รสชาติประมาณนั้นเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจสั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เนาะค่ะ อยู่ใต้คลิปค่ะพี่น้อง แซ่บ มื้อนี้แกงหน่อไม้แกงมาแบบบ้านๆค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่หน่อไม้กับน้ำยานางข้นๆเนาะค่ะพี่น้อง แกงแบบลาวๆบ้านเฮาเนาะค่ะ หวาน หน่อไม้สดๆ แซ่บคักพี่น้อง ยังหย่ำบ่ถนัดคือเก่าค่ะ ยังเจ็บแข้วอยู่ แซ่บแฮงค่ะ อาหารบ้านๆ กินข้าวบ่ฮู้อิ่มเลยค่ะ แซ่บหลาย ส้มเนื้อนี่มักแฮงเด้อพี่น้อง แมงวัน อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แบบมื้อนี้ก็มาในเมนูหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะ มีแกงหน่อไม้สด ป่นแห้งปลาทูค่ะพี่น้อง ห่อส้มเนื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส้มกำลังแซ่บพอดีเลยค่ะ ยังแซ่บอยู่ เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ถืกปากเจ้าของไปเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกน้ำย้อย น้ำพริกโรยข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะ จะออกเผ็ดเด้อค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดนี่แซ่บคักค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปลงละค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆ ในคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ